ชอบใส่นมนี่ตัวช่วยค่ะ ตัวช่วยให้รสชาติดีขึ้นค่ะ ละมุนละไมละม่อม ใส่ลงไปเลยอื้อหือเยอะปั่น อืม ละลายในปากเลยค่ะ ชอบใส่นม จะอ้วนพ้น จะอ้วนพ้น อร่อยมาก หอม หวาน จะอ้วนพ้น นมนมข้น เอาไปปั่นก็น่าจะอร่อยนะ เห็นเขาขายอยู่ มาค่ะ ขออนุญาตพักเบรก พักเบรกตอนบ่ายๆเย็นๆนะคะ วันนี้เราจะกินแบบนี้เมื่อเช้ากินอีกแบบหนึ่งวันนี้ ยืด อือหือ อืม ละลายในปากเลยเยอะๆใส่อีก อืม เยอะๆใส่อีก อืม อือหือ จะอ้วนพ้น เอาไปปั่นก็น่าจะอร่อยนะ เห็นเขาขายอยู่ อือหือ จะอ้วนพ้นปั่น อืม ละลายในปากเลยค่ะ ปั่น อืม ละลายในปากเลยค่ะ อืม อร่อย นมหมดแล้วเติมนมอีก นมนี่แหละเนาะ <laughs> เยิ้มๆอ่ะ ดูดิ อืม เขาสุกมากเลยนะเนี่ยเขา ชอบใส่นม อ้วนเพราะนมนี่แหละเยอะยอมอ้วนเดี๋ยวยอมอ้วนอ่ะ ดูดิ อร่อยมากหอม หวาน จะอ้วนเพราะ นมข้น จะอ้วนเพราะ อืม อืม <laughs> เอา เนาะ ดูดิ อย่าเยอะสุกจนงอมเลยอืมแบบนี้เลย ยืด นมข้น จะอ้วนเพราะ <laughs> เอา เนาะ ดูดิ อย่าเยอะ อ้วนเพราะนมนี่แหละเยอะยอมอ้วนเดี๋ยวยอมอ้วนอ่ะ ดูดิ เยอะๆใส่อีก อืม นมข้น อร่อยมากหอม หวาน ยืดอือ อืม ละลายในปากเลย มาค่ะขออนุญาตพักเบรก พักเบรกตอนบ่ายๆเย็นๆนะคะ วันนี้เราจะกินแบบนี้เมื่อเช้ากินอีกแบบหนึ่งวันนี้ นมข้น อร่อย อืม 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 อร่อย นมหมดแล้วเติมนมอีก ปั่น อืม ละลายในปากเลยค่ะ อืม อร่อย นมหมดแล้วเติมนมอีก ปั่น อืม ละลายในปากเลยค่ะ สุกจนงอมเลยอืมแบบนี้เลย ยืด อร่อยมากหอม หวาน อร่อย อืม อืม มาค่ะขออนุญาตพักเบรก พักเบรกตอนบ่ายๆเย็นๆนะคะ วันนี้เราจะกินแบบนี้เมื่อเช้ากินอีกแบบหนึ่งวันนี้ นมข้น มาค่ะขออนุญาตพักเบรก พักเบรกตอนบ่ายๆเย็นๆนะคะ วันนี้เราจะกินแบบนี้เมื่อเช้ากินอีกแบบหนึ่งวันนี้ <laughs> เอา เนาะ ดูดิ หยาดเยอะ อ้วนเพราะนมนี่แหละเยอะยอมอ้วนเนี่ยยอมอ้วนอ่ะ ดูดิ ชอบใส่นม อืม อร่อย นมหมดแล้วเติมนมอีก อืม อืม ปั่น อืม ละลายในปากเลยค่ะ ยืดอือ อืม ละลายในปากเลย อืม อร่อย นมหมดแล้วเติมนมอีก อือ จะอ้วนพ้น อร่อยมากหอม หวาน อืม อร่อย นมหมดแล้วเติมนมอีก เอาไปปั่นก็น่าจะอร่อยนะเห็นเขาขายอยู่นมนี่แหละเนาะ <laughs> เยิ้มๆอ่ะดูดิ เขาสุกมากเลยนะเนี่ยเขาสุกจนงอมเลยอืมแบบนี้เลย ยืด มาค่ะขออนุญาตพักเบรก พักเบรกตอนบ่ายๆเย็นๆนะคะ วันนี้เราจะกินแบบนี้เมื่อเช้ากินอีกแบบหนึ่งวันนี้ อืมมาดิ อืม อร่อยมากนมนี่แหละเนาะ <laughs> เยิ้มๆอ่ะดูดิ เขาสุกมากเลยนะเนี่ยเขาสุก นมนมข้น ยืดอื อืม ละลายในปากเลย นมนมข้น ชอบใส่นมเยอะๆใส่อีก